ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมว่าวันนี้มาอยู่ช่องข่าว Roblox เช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ครับวันนี้ครับเป็นวันที่1นะครับเมษายน วันโกหกนะครับหรือว่า วันเมษายนโง่ April Fool's Day แต่วันนี้ในคลิปเราไม่ได้โกหกนะคุณผู้ชมก็มีข่าวจริงๆ <laughs> ผมกลัวหลายคนดูคลิปนี้ไปจะไม่เชื่อครับเพราะว่าข่าวนี้มันออกไปแนวแบบว่าเวอร์ๆนิดนึง แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเชื่อนะครับในช่วงแรกเพราะว่า แหมโกหกซะมันเลยทีเนี้ย <laughs> นะคุณผู้ชม วันนี้ข่าวไม่เยอะมากครับมีราวๆเพียงแค่ประมาณสัก 3-4 ข่าว แต่ก็น่าสนใจครับที่จะมาพูดในวันนี้นะคุณผู้ชมนะ ไปดูดีกว่าครับว่าข่าววันนี้มีอะไรบ้าง มาที่ข่าวแรกวันนี้ครับเป็นเรื่องของฟรีครับ อาจจะทำให้หลายคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยหิวสักนิดนะคุณผู้ชมกับไอเทมใหม่ครับเป็นทางด้านของอาหารครับอย่าง Dessert Plate Hat นะคุณผู้ชมที่แจกฟรีครับใช่ครับแจกฟรี มีเอฟเฟกต์ด้วยเป็น ไอเทมที่เป็นอาหารเป็นขนมหวานนะครับวางบนหัวคุณผู้ชมบนจาน ซึ่งคุณเก็บได้ฟรีนะครับก่อนวันที่1พฤษภาคมครับหรือพูดง่ายๆว่าเก็บได้ตลอดทั้งเดือนนี้นะคุณผู้ชมหลายคนที่ ยังไม่ได้เก็บนะครับรีบเก็บนะครับไอเทมชิ้นนี้ เป็นของที่อาจจะดูแบบจืดๆหรือไม่ก็ ไม่ค่อยดูเจ๋งอะไรมากเท่าไหร่แต่ก็น่าเก็บนะครับเพราะว่ามีเอฟเฟกต์และเป็นของฟรีด้วยนะคุณผู้ชมนะใครที่ไม่ได้เก็บนะครับรีบเก็บนะครับไอเทมชิ้นนี้นะห้ามพลาดครับ มาที่ข่าวไปกันบ้างข่าวต่อไปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่เราเคยพูดถึงครับกับเรื่องของ Parry gripp ไปขอเพลง Raining tacos กลับมานะครับซึ่ง กลับมาแล้วคุณผู้ชมในแคตตาล็อกตอนนี้หลายคนที่เป็นแฟนคลับครับหรือเป็นคนที่ชื่นชอบนะครับเพลงอย่าง Raining Taco ตอนนี้นะครับทางด้านของ Parry gripp เนี่ย มีการปล่อยนะครับเพลงของตัวเองนะครับ ใส่ทางด้านของตัว Creator Marketplace นะคุณผู้ชม พร้อมทั้งเพลงอย่าง Raining Taco ครับที่ก็กลับมาด้วย เป็นข่าวดีครับหลายคนโอ้โหดีใจกันมากเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมาลงเพลงเองเลยและน่าจะเป็นศิลปินคนแรกด้วยที่ลงเพลงนะครับใน Roblox คุณผู้ชม ถ้าไม่นับ Monster Cat Monster Cat ในเกมเป็นสังกัดนะครับไม่ใช่ศิลปินโดยตรงนะ เรียกได้ว่างานนี้ครับมีคนเขาว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีศิลปินคนอื่นครับที่มาใส่เพลงครับใน Roblox ได้นะคุณผู้ชมต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะกับเรื่องของ เพลงต่างๆนะครับใน Roblox ลุ้นนะคุณผู้ชมลุ้นว่าจะมีเพิ่มไหม Parry gripp เนี่ยคือเป็นคนแรกที่เปิดประเดิมครับเรื่องนี้นะคุณผู้ชม มาที่ข่าวเกมกันบ้างข่าวเกมวันนี้เป็นเรื่องของเกมอย่าง Pet simulator X ครับที่อัปเดตนะครับ Pixel World ว่าโลก8บิต แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงมาใหม่ครับคือทางด้านของตัว สัตว์เลี้ยง8บิตครับอย่างเช่นตัวละครอย่าง Pixel Cat ขนาดยักษ์คุณผู้ชม อันนี้ก็พูดได้มากไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เกมนี้คุณผู้ชม ใครอยากรู้ครับหรือใครแฟนคลับเกม Pet simulator X เนี่ยอยากรู้ครับ ไปเล่นกันได้นะครับกับเกม Pet simulator X นะคุณผู้ชมนะ มาที่ข่าวสุดท้ายวันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมวันนี้ข่าวไปไวมาไวครับกับเรื่องของ งาน Grammy Award ไม่ใช่งาน GMM Grammy นะคุณผู้ชม หลายคนเข้าใจชื่อผิด Grammy Award ครับเป็นหนึ่งในงานที่เป็นประกาศรางวัลครับสำหรับศิลปินนะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่ามีการจัดขึ้นมาครับหลายต่อหลายปี ปีนี้ครับรับเชิญครับไปจัดที่ Roblox คุณผู้ชม มีการจัดนะครับทางด้านของอีเวนต์ Grammy Award ที่เรียกได้ว่าแจกนะครับตัวของฟรีมากมายนะ3ชิ้นแล้วก็ขายของนะครับจากแกรมมี่ด้วย ซึ่งงานนี้สปอนเซอร์ครับคือหน้าของ Mastercard นะครับบัตรเครดิตคุณผู้ชม <laughs> ตอนแรกผมก็พยายามสังเกตว่าเฮ้ยมันเป็นโลโก้ Mastercard จริงใช่ไหมเออใช่ ตอน Brit Award มันก็โลโก้เนี้ยคุณผู้ชมนะ ซึ่งนั่นนะครับว่ามีการแจกของฟรีไม่พอครับ มีคอนเสิร์ตด้วยนะจากหน้าของ Camilo นะครับ อาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับสำหรับชื่อคนนี้เพราะว่า ผมก็ไม่ทราบเขาเหมือนกันว่าเขาคือใคร แต่ที่เห็นน่าจะไม่ใช่คนอังกฤษหรือคนอเมริกันนะ เป็นคนโคลัมเบีย แล้วก็มีการ meet and greet นะครับกับศิลปินมากมายนะครับ ซึ่งหลายคนที่สนใจเนี่ย แนะนำครับว่าไปหาข้อมูลได้นะครับทางหน้าของ Twitter นะครับของตัว Grammy Award แล้วก็จากศิลปินบางคนนะครับ ซึ่งก็มีการบอกว่ามันจะมีศิลปินมาประมาณสัก 4-5 คนที่มา meet and greet นะครับภายในเกมนี้นะ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนคนไทยน่าจะไม่ว่ากันนะไม่ก็ไม่สนใจเพราะว่า meet and greet ศิลปินดังไม่ได้ดังมากนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้จัก ไม่มีชื่อของศิลปินดังอย่างเช่น Weeknd หรือว่า Bruno Mars ไม่มีนะ เป็นศิลปินระดับกลางระดับรองครับที่ อาจบางคนอาจจะดังไงผมไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่รู้จักนะ อันนี้ถ้าใครอยากรู้ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มได้นะครับคุณผู้ชมนะซึ่งอีเวนต์ Grammy Award ครับ จะจัดนะครับ น่าจะหมดภายในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมซึ่งตัวคอนเสิร์ตของ Camilo ที่จะมาครับ จะมาวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนช่วง6โมงเช้าวันเสาร์ เราเล่นครับ rerun นะครับทุกชั่วโมงคุณผู้ชมตลอดจนถึงวันจันทร์เนี่ยนะคุณผู้ชมเหมือนเดิม นะ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนที่ได้ดูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบไปมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่าคอนเสิร์ตจากทางทีมงานทีมเนี้ย มันจะไม่ค่อยมีอะไรเจ๋งเป้งมากเท่าไหร่ มันก็กลางๆคุณผู้ชมแบบแปลว่าไปวาได้ <laughs> นะ ซึ่งหลายคนที่ยังไม่ได้เก็บไอเทมนะครับรีบเก็บนะครับ เพราะว่าอีเวนต์นี้ไม่มั่นใจว่าจะอยู่ถาวรไหม แต่ว่าน่าจะไม่ถาวรนะคุณผู้ชมนะ สำหรับข่าวสัปดาห์นี้ครับก็มีเพียงนี้นะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าสั้นๆง่ายๆครับไม่มีอะไรเยอะ <laughs> ข่าวมาน้อยจริงช่วงนี้ข่าวน้อยมากแต่ก็ยังพอเล่าได้เพราะว่ามันก็มีบางเรื่องที่ต้องพูดนะคุณผู้ชมอย่างเช่นอีเวนต์ Grammy Award แล้วก็เรื่องของเพลง Raining Tacos กลับมา ซึ่งหลายคนที่สนใจข่าวไหนนะครับ ก็ ไปหาข้อมูลเพิ่มได้นะครับทางด้านของ Twitter ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ทางตัวบล็อกเองไปหาพิมพ์ชื่อได้นะครับ เพราะว่าผมก็โชว์ชื่ออยู่นะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชม ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ